สวัสดีครับนะครับวันนี้ทางร้าน Thai Power Rack นะครับเรามานำเสนอชุด อัปเกรด นะครับอัปเดต ตัว Lat Pull Down นะครับอัปเดตอัปเกรดเลย Lat Pull Down นะครับก็เราอยากจะมานำเสนอว่า นะครับตัวนี้มันดีมันเจ๋งยังไงนะครับก็มีอยู่ประมาณ 4 จุด 5 จุดนะครับที่ มันดีและมันเจ๋งนะครับจุดแรกเลยนะครับคือชุด กันเข่าค้ำเข่าไม่ให้ตัวลอยนะครับเวลาเราเล่นนะครับ pull down ลงมาตัวนี้ใช้งานได้จริงจังนะครับไม่ใช่ว่ามีเพื่อให้แค่มันมีนะครับจุดที่2คือตำแหน่งนะครับของการเล่น ตัวด้านบนนะครับตัวนี้อยู่ด้านหน้าบาร์ด้านหลังเสานะครับก็สามารถเล่นงานเล่นได้จริงจังนะครับจับกว้างได้ไม่ติดนะครับเล่นจังหวะที่เราเล่นเนี่ยครับดึงได้แบบอิสระเต็มที่เลยนะครับตัวนี้ นะครับเป็นจุดที่ดีแล้วก็ถัดมาคือนะครับตัวนี้สังเกตว่ามีรอกนะครับตำแหน่งล่างนะครับด้านบนเหมือนกับชุด pull down ตัวใหญ่เลยนะครับซึ่งมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับสามารถเล่นนะครับมุมต่ำมุมล่างเนี่ยก็เล่นถ้านั่งโรลนะครับพวกประยุกต์เล่นแขนนะครับเล่นไหล่ได้หมดเลยแล้วแต่ท่านจะประยุกต์เล่นนะครับด้านบนก็เล่นได้ปกตินะครับ ส่วนถัดมานะครับก็คือ นี่ครับพระเอกของงานนะครับเป็นเสาสแตนเลสนะครับชุดสไลด์ของน้ำหนักนะครับที่อยู่ในเสานะครับตัวนี้จะมีความลื่นนะครับแล้วก็ มีความเป็นมาตรฐานนะครับแล้วก็เราใช้คู่กับบูสนะครับบูสพลาสติกที่เรากลึงมานะครับให้ได้ขนาดพอดีนะครับแล้วก็มาสไลด์ผ่านตัวเสาสแตนเลส2เสานี้นะครับเราเลือกใช้เสาสแตนเลสเพราะอะไรนะครับเพราะว่ามันมีความลื่นกว่านะครับการที่เราใช้เป็นเสาตัวเหลี่ยมอย่างนี้นะครับแล้วก็ไปทำบูสนะครับสไลด์ลื่นสไลด์นะครับผ่านมันนะครับ ตัวเสากลมเนี่ยครับจะได้เปรียบกว่านะครับจะ ดีกว่าแต่ก็ตามมาด้วยนะครับราคาที่สูงกว่านะครับส่วนถัดมาคือนะครับจุดเด่นถัดมาคือตำแหน่งของ สายสลิงนะครับทั้งหมดจะอยู่หลังเสาตัวนี้หมดเลย ซึ่ง ดียังไงนะครับปลอดภัยกับคนเล่นนะครับไม่ออกมาด้านหน้านะครับไม่รำคาญตาใสปิ๊งสวยงามนะครับก็เป็นจุดเด่นอีกอันนึงนะครับที่เราเก็บสายสลิงไว้ด้านหลังหมดเลยนะครับ ถัดมานะครับจากสายสลิงนี่นะครับก็จะเป็นเรื่องรอกนะครับที่เราใช้เป็นเกรดนะครับเกรด ยิมเลยนะครับตัวนี้ รับประกันนะครับทั้งสลิงทั้งรอกนะครับก็คือ1ปี ทุกอย่างทุกชิ้นมีอะไหล่หมดนะครับตัวรอกเองก็มีอะไหล่นะครับตัวสลิงเองถ้าเกิดเสียเกิดพังก็ติดต่อเรามาแล้วก็ส่งเส้นใหม่ไปให้ได้เลยนะครับไปติดตั้งได้เองนะครับตัวนี้ นะครับก็ ถือว่าเป็นตัวที่สร้างออกมานะครับใช้งานได้จริงแล้วก็เล่นได้หนักเลยนะครับส่วน ราคานะครับราคาถ้าเกิดเป็น Power Rack นะครับในล็อตใหม่นี้รวมกับตัวนี้ Lat Pull Down ไปด้วยเลยเนี่ยราคาอยู่ที่ 16,900 บาทนะครับ ถ้าเกิดแยกออกมาเป็น 2 ส่วนนะครับ 7,900 บาทคือ rack นะครับอีก 9,000 บาทคือตัวนี้นะครับ ก็คือมีลูกค้าอาจจะสงสัยว่าทำไมมันแพงนะครับที่มันแพงนะครับเพราะว่าที่เล่าให้ฟังครับทุกอย่างที่เราเลือกมาใช้นะครับเป็น เกรดที่มีคุณภาพนะครับของดีหมดเลยนะครับตัวนี้แล้วก็เป็นการออกแบบที่ใช้งานได้จริงนะครับไม่ใช่ว่า ออกแบบมาแค่ว่าให้มันเนี้ยมีสลิงดึงก็คือดึงไปเลยดึงไปแต่ตัวนี้คือใช้งานได้จริงจังนะครับ ส่วนลูกค้าเก่าที่มี TPR 1 อยู่แล้วนะครับสามารถที่จะซื้อตัวนี้ไปอัพ เกรดได้ในราคา 8,500 บาทนะครับจะ ลดให้อีก500 บาทจะถูกกว่านะครับลูกค้าใหม่ที่ซื้อตัวนี้เพราะว่าเป็นการสมนาคุณให้กับนะครับผู้ มีอุปการะคุณนะครับกับทางร้านนะครับตั้งแต่เริ่มต้นมานะครับที่ไว้ใจอุดหนุนสินค้าเรานะครับเราก็ ลดให้ตรงนี้นะครับก็ วันนี้นะครับเราก็ตั้งใจมา present ตรงนี้นะครับเรา ก็ต้องไปแล้วครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ Thai Power Rack